มาออกแล้ว ขณะนี้ มาโปรดเป็น ขณะนี้มาโปรดเป็นตัวนำ ขณะนี้ ซุปเปอร์เล็กเป็นตัวนำทันเดอร์วอลุ่มที่สองมาโปรดที่สาม ยอดที่โค้งป้ายเก้าในขณะนี้ ซุปเปอร์เล็กเป็นตัวนำมาโปรดที่สองแล้ว อันเดอร์วอลุ่มที่สามยอดอมรินทร์ที่สี่ ที่ป้ายแปด ซุปเปอร์เล็กเป็นตัวนำมาโปรดที่สองลัคกี้สตาร์ที่สาม ถัดไปเป็น มังกรมั่นคง ที่โค้งป้ายเจ็ด ซุปเปอร์เล็กเป็นตัวนำอยู่ลัคกี้สตาร์ที่สองมังกรมั่นคงที่สามมาโปรดที่สี่ ทันเดอร์วอลุ่มที่ห้า ที่ป้ายหกจะออกทางตรง ซุปเปอร์เล็กเป็นตัวนำ ลัคกี้สตาร์ที่สอง มังกรมั่นคงที่สามทันเดอร์วอลุ่มที่สี่ ถัดไปเป็นยอดอมรินทร์ ขณะนี้ซุปเปอร์เล็กเป็นตัวนำอยู่ติดตามด้วยลัคกี้สตาร์และทันเดอร์วอลุ่ม